สวัสดีครับวันนี้ก็มากับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับก็มากับคอนเทนต์ เล่นให้ดูนะครับ ฝึกไปด้วยกันนะครับ ฟังแม่นๆครับ เราจะเล่นยังไงระหว่างไฮโล หน้าลายนะครับวันนี้เราจะเล่นหน้าลายให้ท่านดู นะครับแล้วเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันว่า เปิดนี้เสียงอย่างนี้แทงอะไรนะครับโอเคนะครับเชิญมารับชมกันได้เลยนะครับอ่ะ อ่ะอย่างนี้นะครับมีรัวนะมีรัวก็คืออาจจะเป็นหกสามนะครับกักหกต่ำเนี่ยครับกักหกต่ำนะครับกักหกต่ำไว้นะครับ หรือเต็งหกนั่นเองนะครับลองดูครับ เห็นไหมครับ กักหกต่ำหรือเต็งหกนั่นเองนะครับโอเคครับเปิดต่อไปครับตั้งลูกครับ ตั้งแบบนี้นะครับโอเค ออกไหนตั้งนั่นนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับมีเสียง รัวๆนะ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม รัวๆเราก็จัดนะครับเต็งหกกักหกต่ำ นะลองดูครับ เห็นไหมครับหกห้าสอง คือไฮโลหน้าลายเนี่ยมันก็สามารถที่จะออกหน้าหน้าเดิมได้นะครับไม่ว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับโอเคครับ ต่อครับ อย่างนี้นะครับไม่มีหกนะครับเสียงหวานหวานนะครับ โอเคนะครับลองดูครับ อ่ากักห้าต่ำเต็งต่ำนั่นเองนะครับลองดูครับ อ๋อก็ยังมีนะครับมีห้านะครับโอเคเรา ยังได้ทุนคืนนะครับกักห้าต่ำเต็งต่ำเนาะ อ่ะต่อครับ อ่าอย่างนี้มีรัวนะครับท่านผู้ชมรัวมารัวมาเราเล่นอะไรครับท่านผู้ชม เต็งหกกักหกต่ำนะครับ อ่าเต็งหกกักหกต่ำหรือ ลูกห้าหกต่ำนั่นเองนะครับลองดูครับ สามสามเห็นนะ สามนะครับรัวมานะครับเรากักหกต่ำนะเห็นไหมครับเต็งหกกักหกต่ำลูกห้าหกต่ำนะครับชนะนะครับท่านผู้ชม โอเคต่อครับ อันนี้ก็มีรัวปนมานะครับรัวปนมาก็ เล่นทรงเดิมนะครับกักหกต่ำเต็งต่ำ อ่ากักหกต่ำเต็งต่ำนะครับ โอเคต่อครับ ต่อเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นห้าสองเอี่ยวนะไม่รัวนะครับ ออกแหลมๆนะครับท่านผู้ชมลองดู ห้าสองเอี่ยวเต็งต่ำกักห้าต่ำนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีทุนอยู่สามร้อยเราอาจจะเต็งต่ำไปหนึ่งร้อยกักห้าต่ำ สองร้อยนั่นเองนะครับ หรือเราวัดก็เต็งต่ำไปเลยนะครับเห็นไหมครับ เอี่ยวเอี่ยวสามนะครับ ต่อครับ อืมอย่างนี้นะครับ เสียงแหลมปน รัวนะครับ อาจจะเป็นหกตัวหนึ่งนะ อาจจะกักหกต่ำ อย่างเดียวนะครับกักหกต่ำอย่างเดียว หรือถ้าเล่นก็เล่นลูกห้า กักหกต่ำนั่นเองนะครับ หกหกเนี่ยนะครับ หกหกสามเห็นไหม ปนนะครับมาแล้วครับรัวถ้ารัวมาเราเล่นเลยนะครับลูกหก หกหกสามครับออกเมื่อกี้ครับ เห็นไหมชัดเจนนะครับถ้ารัวมาเราเล่นหกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับมีสิทธิ์ไม่ไปนะครับถ้าเบาๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเว้นได้นะครับ อาจจะเล่นลูกเดิมนะ อาจจะเล่นลูกเดิมไม่งั้นก็ กักหกต่ำอย่างเดียวนะลองดูครับ นี่ครับมันเบานะครับ เห็นไหมถ้าเบาเราจะฟังไม่ค่อยชัดรอชัดเจนแล้วก็ค่อยๆเล่นนะครับอันนี้ก็คือผิดได้ อ่าอย่างนี้นะครับ รัวมาแล้วนะรัวมาเราก็ต้องเล่นอะไรครับท่านผู้ชม เล่นอะไรครับรัวมาเราก็เล่นกักหกต่ำเต็งหกนั่นเองนะครับ อ่าห้าสามสองนะครับไม่เป็นไรครับ อาจจะกินทุนเราไปหนึ่งร้อยนะครับเปิดหน้าเราก็เอาคืนได้นะครับในโซนนี้นะ ลองต่อครับ โอ้ไม่รัวนะครับตาเนี้ย ก็คือถ้าไม่รัวเราก็จัดเต็งต่ำนะ กักห้าต่ำนั่นเองนะครับ สองไหนนะ สองสี่สี่เห็นไหมครับ ว่าเราก็ ทำกำไรได้แล้วนะครับในแต่ละเปิด ถ้าเราไม่มั่นใจหรือฟังไม่ชัดเจน ก็หยุดในการเล่นในเปิดนั้นนะครับก็เว้นไปเปิดใหม่ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อธิบายถึงการเล่นนะอ่ะต่อเลยครับ เอาอย่างนี้เบานะเบานะครับเบานี่ก็ ไปได้อยู่ได้นะครับ เปิดนี้ เราอาจจะฟังไม่ชัดเราก็ไม่เล่นนะครับแต่ถ้าผมให้ทายก็ อาจจะเป็นตัวสี่สองนะตัวเก่า ลองดูนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราผ่านนะ ฟังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เห็นไหมฮะ ก็ฟังไม่ได้ครับอยู่ได้ไปได้นะครับ ต่อครับ อ่านี่นี่คือตัวอย่างนะครับเราเล่นให้ดู อ่านี่เสียงรัวชัดเจนเลยนะครับหกกับสามเนี่ยชัดเลยนะครับกักหกต่ำนะกักหกต่ำนะครับท่านผู้ชม ลองดูครับ ลองดูว่ามีไหมครับหกต่ำนะ อ่ายังดีครับห้าสี่เอียวนะครับ โอเคครับต่อครับ อย่างนี้เห็นไหมเราก็ยังคืนทุนนะเวลาเราเล่นน่ะบางครั้ง มันไม่ชัดเจนมันก็ต้องกักไว้ก่อนนะ อ้าวแหลมนะครับ แหลมไม่น่าจะมีหกนะครับอย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็กักห้าต่ำเต็งต่ำไว้เลยนะครับแหลมๆอย่างนี้เราก็ อาจจะจัดเต็มๆนะครับสามร้อย เห็นไหมครับนี่ครับได้ตังค์นะครับเห็นไหม ต่อเลยครับ ถ้ามีตัวโต๊ดยิ่งดีนะครับเราก็แหลมเราก็บิดเข้าเอี่ยวหมดเลยนะครับ เวียงเวียงแหลมแหลมมานะครับ อ่าเจ้าบอกว่าเอาใหม่ครับเอาใหม่ มันเบาไปนะครับ เห็นไหมฮะเบามันก็อยู่ได้ไปได้นะครับ อ่าเปิดนี้เปิดสุดท้ายนะครับ ไม่รัวนะครับเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนะครับ ดูนะครับ อ้าวไม่รัวนะครับเสียงแหลมลองเล่นอะไรครับห้าต่ำเต็งต่ำนะครับลองดู ห้าสี่หก โอ้โหติด ออกหกตัวสุดท้ายนะครับก็เลยให้เราพลาดไปนะครับเราจับได้ห้าโอเค เปิดหนึ่งแถมให้ท่านผู้ชมนะครับเปิดนี้เป็นเปิดสุดท้ายออกสี่ห้าหกนะครับ ลองดูว่าเปิดหน้าเราจะ ได้ อย่างนี้นะครับไปได้อยู่ได้นะครับผมจับว่ามีหกตัวหนึ่ง อ่าเรากักหกต่ำนะครับ กักหกต่ำหรือเต็งหกหรือโต๊ดหกสูงนั่นเองนะครับลองดู ไม่เป็นไรนะครับห้าห้าสี่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมถ้ามันไม่ชัดเจน หรือเต่าล้มไม่ล้มเนี่ยเราก็เว้นนะครับเว้นไปตามใหม่นะครับแล้วค่อยเล่นชัดเจนถึงเล่นนะครับออกรัวๆทึบๆนะครับให้เล่นฝั่งบนออกแหลมๆหวานๆนะครับหวานๆเป็นยังไงก็คือเวียงๆนั่นเองนะครับแหลมๆเวียงๆออกมาเข้าหูแสบหูนิดนึงนะครับเต็งห้ากักห้าต่ำหรือ ตัวโต๊ดก็เข้าเอี่ยวไปเลยนะครับโต๊ดรอบนอกเข้าเอี่ยวนะครับท่านจะได้เปรียบเลยนะครับหรือ ถ้ารัวๆมาอาจจะเล่นพลัก หกสูงกักหกต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เราได้เปรียบเจ้าโดยอย่างอย่างเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะกินเราอ่ะกินทุนอ่ะน้อยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับมีสาระดีๆเกี่ยวกับไฮโลนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกคลิปนะครับคลิปหน้าเราก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับและมาฝึกทายว่า ลูกนี้จะออกเสียงนี้จะออกอะไรลูกนี้เขย่าเปิดนี้จะออกอะไรเสียงนี้จะออกอะไรนะครับเพื่อเป็นสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมและเอาไปปฏิบัติกันนะครับมาฝึกกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความแม่นของท่านผู้ชม